สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lineage2 Revolution สำหรับหัวข้อที่จะพูดในวันนี้คือเรื่อง ม้วนเควส สำหรับม้วนเควสเนี่ยผมได้มีพูด เอาไว้เป็นประเด็นเสริมนะครับในบางคลิปนะครับแล้วก็ม้วนเควสเนี่ยหลายคนเองก็คงเคยใช้งานกันมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเสริมเพิ่มเติมให้นะครับเนื่องจากว่า มีอยู่คลิปหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่อง เทคนิคการหา Monster Core นะครับก็มีผู้รับชม สอบถามเข้ามาในลักษณะที่ว่าการที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฟาร์มหา Monster Core เนี่ยจริงอยู่ว่าเราอาจจะได้เพิ่มค่า stat นะครับในส่วนของ skill ต่างๆที่เราได้จาก Monster Core นะครับแล้วก็ทำให้ค่าพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นก็จริงแต่มันก็ทำให้เรามีเลเวลเพิ่มขึ้นช้า นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มอนที่ไปตีเนี่ยก็จะเลเวลน้อยกว่าเรา นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในขั้นตอนของการไปฟาร์มเนี่ย ถ้ากรณีที่คุณไปฟาร์มมอนที่อยู่ในเลเวลไม่ได้ต่างกับตัวคุณมากนักเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับจาก monster เหล่านั้นเนี่ยนอกจาก ในส่วนของ core ที่ drop มาแล้วเนี่ยคุณยังได้รับ item ต่างๆนะครับอย่างเช่น พวกใบบวกอันนี้จะเห็นได้ชัดนะครับใบบวกหรือถ้าโชคดีจริงๆ ก็อาจจะเจอหินกันแตกที่ drop มาก็ได้นะครับนานๆครั้งจะเห็นสักครั้งหนึ่งแต่พระเอกของงานที่จะพูดในวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย คือเรื่องของม้วน quest มากกว่า นะครับ การไปตีมอนที่อยู่ในเลเวลใกล้เคียงกับเราเนี่ยเราจะได้ม้วน quest ที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมที่เราควรจะนำมาทำเนี่ย นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวม้วน quest เนี่ย มันก็มีตั้งแต่ระดับ C ระดับ B ระดับ A ซึ่งก็สามารถนำมาผสมนะครับ5ชิ้นก็ผสม เลื่อนขั้นไปได้ นะครับผสมเลื่อนขั้นไปได้ ส่วนการผสมเองเนี่ย ก็ดีมากเลยก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย ในการผสมนะครับซึ่งจริงๆเกมนี้น่าจะมีหลายๆจุดนะที่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับโอเคออกนอกเรื่องไปจนได้ ในส่วนของม้วน quest ก่อนนะครับที่มาของม้วน quest เนี่ยมีอยู่2ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1ก็พูดไปแล้วจากการที่ drop นะครับที่เราไปตีมอนช่องทางที่2ก็คือจากการซื้อในร้านนะครับซึ่งถ้าจ่ายเป็น Arena เนี่ยก็จะได้ม้วน quest ระดับ A แต่ถ้าเป็นไดอาแดงก็เป็นม้วน quest ระดับ S นะครับซึ่งจริงๆ A กับ S เนี่ยก็ตีมอนอยู่ใน rank เดียวกันนั่นแหละครับแต่จำนวนมอนที่ตีมันจะเยอะกว่า นะครับก็คือเพิ่มจำนวนมอนที่ตีแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้ไปสู้มอนที่ยากอะไรนะจริงๆมันก็แค่มอนระดับเดิมแต่จำนวนมากใช้เวลาทำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะครับ โอเค จริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เรามีการฟาร์มหา Monster Core เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ในส่วนของม้วน quest เนี่ย มันก็จะ drop ให้เราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ คืนนึงก็ได้เกรด C เนี่ย อย่างน้อยก็หลายสิบใบเลยทีเดียวนะครับ แล้วค่อยเอามาอัพเลื่อนขั้นเป็นเกรด B เกรด A ก็ว่ากันไปนะครับ คุณประโยชน์ของม้วน quest นะครับ วันหนึ่งต้องบอกก่อนว่าวันหนึ่งทำได้ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถ reset จำนวนครั้งได้เนี่ย 3 ครั้งนะครับ โดยใช้ไดอาแดง ถ้าเกิดว่าใครมีม้วน quest หลายม้วนนะครับ แล้วก็มี หินไดอาแดงบ้างเนี่ยก็เอามา reset แล้วก็ทำได้อีกนะครับ ชุดละ 5 ชุดละ 5 ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ รับรองเลยว่าเลเวลจะเพิ่ม ทำไมถึงเพิ่ม ก็เพราะว่า ดูค่าประสบการณ์สิครับ รู้สึกว่าในเกมนี้การทำ ม้วน quest ระดับ A เนี่ยนะครับ ผมพูดแค่ระดับ A นะ เพราะระดับ S ต้องหาในร้านเราจะไม่พูดถึง เราจะพูดแค่ระดับ A ที่ Monster Drop เท่านั้น การทำ quest ในร้านแบบนี้เนี่ย จะเป็นไม่ใช่การทำ quest ในร้านสิ การทำ quest ที่ drop จากม้วน quest เนี่ยนะครับ จะให้ค่าประสบการณ์เนี่ยสูงนะครับ รู้สึกว่าจะสูงที่สุดแล้วละมั้งในกิจกรรมที่ทำทั้ง quest หลัก quest รอง หรือ quest รายวัน quest รายสัปดาห์เนี่ย ตัวม้วน quest ระดับ A เนี่ยจะให้ค่าประสบการณ์ดีที่สุดแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นเงินดีที่สุดด้วยนะครับ รอบหนึ่งก็เป็นหมื่น 5 รอบเนี่ยก็ได้หลายหมื่นอยู่นะครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมี reset จำนวนครั้งเนี่ยก็ได้หลักแสนต่อวันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการทำม้วน quest เนี่ยมันให้ทั้งค่าประสบการณ์แล้วก็เงินอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับ วกกลับมาเรื่องของ ข้อเสนอแนะจากผู้ชมที่พูดเมื่อตอนต้นก่อน หาก มีการปล่อยฟาร์มทิ้งไว้สมมุติว่าไม่ได้เล่นช่วงกลางคืนนอนหลับพักผ่อน ก็ปล่อยฟาร์มทิ้งไว้ทั้งคืน หา Monster Core รุ่งเช้าโอเคได้ Monster Core แน่นอน แต่สิ่งที่จะได้คือ item ที่ตกหล่นต่างๆ นานา รวมทั้งม้วน quest ทีนี้เราก็เอาม้วน quest นี้แหละ มาทำ quest ในช่วงกลางวันที่เราเล่น นะครับ เราก็จะได้ค่าประสบการณ์ชดเชยตรงนั้นแหละกลับมานะครับ ก็กลายเป็นว่าเราก็เก่งขึ้นทั้งค่าพลังต่อสู้หรือ stat ที่ได้จากการอัพ Monster Core แถมเลเวลก็ยังขึ้นด้วยสอดคล้องกันไปหมดนะครับ มันก็จะถือว่าเป็น balance ที่ดีนะครับ เพราะว่า ตัวละครจริงๆเนี่ยมันก็ต้องดูในส่วนของ เกณฑ์พลังต่อสู้กับค่าพลังต่อสู้ปัจจุบันเนี่ย ค่าพลังต่อสู้ปัจจุบันก็ไม่ควรต่ำกว่าเกณฑ์พลังต่อสู้ที่ตัวละครนั้นพึงจะมีในระดับเลเวลเหล่านั้นนะครับ ก็อย่างเกณฑ์พลังต่อสู้ตอนนี้ก็ 21,700 ส่วนค่าพลังต่อสู้ของผมก็อย่างเท่าที่เห็นก็คือก็จะสูงกว่า ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเล่นหรือผ่านกิจกรรมในส่วนต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค การทำม้วน quest เนี่ยนอกจาก จะให้ทั้งค่าประสบการณ์ ให้เงินแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่ง ที่ไม่ควรลืมเลยแล้วผมคิดว่าควรจะทำควบคู่กันแล้วควรจะทำทุกวันด้วย นะครับจริงๆก็เคยย้ำมาแล้วล่ะประเด็นนี้ก็คือ quest รายวันอันนี้กดทิ้งไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลานับถอยหลังไปก็ได้เองหรือมี quest อะไรที่ทับซ้อนกันมันก็จะได้โดยอัตโนมัตินะครับแต่ที่จะเน้นจริงๆก็คือตัวนี้มากกว่า quest รายสัปดาห์ซึ่งทำได้ถึง15ครั้งต่อวัน แล้วดูค่าประสบการณ์สิครับ 40,800 ถ้าเทียบกับค่าประสบการณ์ที่เราดูจากม้วน quest เกรด A เมื่อกี้ 50,000 กว่าเนี่ย ถือว่าค่าประสบการณ์เนี่ยต่างกัน อาจตีว่า 10,000 นะครับแต่ก็ถือว่าค่าประสบการณ์ยังสูงอยู่ ถึงแม้ว่าเงินจะน้อยกว่าเยอะนะครับเงินจะน้อยกว่าเยอะแต่ถ้าเรามองที่ค่าประสบการณ์เป็นหลักเนี่ย quest รายสัปดาห์15ครั้งต่อวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้เลยครับควรจะทำ มันจะช่วยชดเชย เลเวลของเราได้ดีและสามารถ ขึ้นได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นควรจะทำตรงนี้แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยเห็นไหมฮะข้างล่างเวลาทำถึงจุดที่กำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งม้วน quest เกรด A กับ quest รายสัปดาห์15 quest ต่อวันเนี่ยนะครับแถม quest รายวันด้วยก็ได้นะครับควรจะทำให้ครบต่อวันนะครับ จะมีผลมากต่อเรื่องของเลเวลของเราที่จะขึ้นได้อย่าง balance นะครับแล้วก็การหา monster core ก็ควรจะตีมอนที่อยู่ใน rank ใกล้ๆกับเราก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเราไปตีมอน rank ที่ต่ำกว่าเนี่ยบางทีการ drop ม้วน quest เนี่ยก็อาจจะเป็นระดับที่ต่ำเกินไป การไปทำอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ตีมอนในระดับที่ใกล้ๆกับเราไปก่อนนะครับเมื่อเลเวลสูงแล้วเนี่ย ค่าความต้องการตรงนั้นไม่ได้มากแล้วเนี่ย ครั้นจะ วกกลับมาตีมอนเลเวลต่ำๆที่ตกหล่นมาเก็บตกเนี่ยก็ค่อยทำทีหลังเอาก็ได้ตอนนี้ก็ให้ไล่ไปตาม สถานะปัจจุบันเราก่อนดีกว่าว่าอยู่ระดับไหนตีมอนระดับไหนได้ม้วน quest ระดับไหนให้มันสอดคล้องเป็นระนาบเดียวกันแล้วก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะยิ่งเสริมให้เราแกร่งขึ้นอย่างสมดุลนั่นเอง นะครับ ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ชอบฟาร์มหา monster core นะครับก็ไม่ต้องกังวลว่า เลเวลตัวเองจะขึ้นช้ากว่าคนอื่นนะครับเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเน้นที่ค่าพลังต่อสู้เป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ถ้าให้เก่งจริงๆก็ต้องดูค่า stat ต่างๆที่เราต้องไป up ไปอะไรด้วยนะครับอย่ามุ่งแต่เลเวลอย่างเดียวเพราะว่าบางที เราอาจจะโดน ใน arena เนี่ยสังเกตดูว่าบางทีเราอาจจะโดนคู่ต่อสู้ที่มีระดับน้อยกว่า นะครับชนะเอาก็ได้นะครับว่าแล้วพูดถึง arena เดี๋ยววันนี้ลองเข้าดูบ้างก็ได้นะครับ คิดว่าคลิปนี้ยังไม่ยาวมาก อ้าว เข้ามาผิดซะงั้น <laughs> อยู่นี่ฮะ เดี๋ยวจะลองเข้าดู วันนี้ยังไม่ได้กดรับรางวัลก่อน วันนี้ยังไม่ได้ตีอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองดู ตอนนี้ ที่ผมจะหาค่าพลังต่อสู้ที่ใกล้เคียงกับของผมนะครับ refresh ก่อน อีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ดีกว่านะครับ เลเวลอันบนสุดเลยนะฮะ เลเวล 89 นะครับ แนะนำตัวก่อน คนนี้นะครับ คือผู้โชคดีวันนี้นะครับ เลเวล 89 ก็เลเวลสูงกว่าผมนะครับ แล้วก็ค่าพลังต่อสู้ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค ไปลองดูครับ ลุ้นลุ้นลุ้น บางทีก็กดลืมกดตี auto <laughs> ส่วนใหญ่ผมชอบปล่อยตี auto ไปนะฮะ ก็คือดูเฉยๆ ไม่ได้นั้นมาก โอเคฮะ รู้สึกเขาจะเปิดได้ดีกว่า โอ้โห วูบเลยฮะ นี่ฮะ ผมตามหลังมี critical ช่วย แล้วก็มีบอลไฟช่วยนะครับ ก็แซงมาได้ แล้วก็นำริ้วครับ เรียบร้อย จบไปครับ ผมจะเริ่มจากการ buff ก่อนนะ buff เพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับ buff ก่อนแล้วค่อยตามด้วย skill ท่า 2 skill แล้วก็จบที่ rare skill ตัวบอลไฟตัวนั้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอีกคู่แล้วกันนะครับ คลิปยังไม่ยาวมากนัก เดี๋ยวลอง refresh หาที่ค่าพลังต่อสู้ใกล้เคียงกัน โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอดูคนนี้ก่อน อ๋อ คนนี้นะครับ เลเวล 103 เลยทีเดียว เลเวล 103 เลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังต่อสู้เนี่ย ก็ใกล้เคียงกับผมแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เลเวล 103 ลองดูครับ อาจจะแพ้ก็ได้ <laughs> เพราะเขาค่า stat อาจจะดีก็ได้นะครับ ขำๆครับ สนุกสนุกไปครับ auto ปล่อยไปเลยครับ ป้าบเข้าไปฮะ ครับ เปิด โอ้โห เขาเปิดดีมากครับ เปิดดีฮะ ผมไล่ตามมาครับ โอ้ ผมยังเป็นฝ่ายตามอยู่นะ โอ้ วูบเลยครับ โดนบอลไฟเข้าไป วูบเลยครับ โอเคฮะ น่าจะเอาอยู่ครับ critical ขึ้นอยู่ นี่ฮะ หมุนพลิ้วเลยครับ นี่ Blade Dancer ของแท้ การอัพ critical เยอะๆเนี่ย มันก็มีผลดีมากนะครับ เมื่อลง arena เนี่ย อันนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย Blade Dancer เนี่ยเขาจะตีแรงอยู่แล้ว ผมก็เลยชอบในส่วนของการอัพ critical ก็ยอมเสียเวลาหา Monster Core หน่อยในส่วนของ critical นะครับ ผมว่ามีผลมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเวลาตีมอนหรือว่ามา arena เนี่ยนะครับ โอเค แวะออกมานอกเรื่องจนได้นะครับ ก็ วกกลับมา ที่เรื่องเดิมนะครับ เรื่องของม้วน quest ถ้ายังไงก็ ฟาร์มกันเยอะๆนะครับ ช่วงที่ไม่เล่นเดี๋ยวม้วน quest ตกเนี่ยเราก็ค่อยมาเล่น กิจกรรมจากม้วน quest นะครับเลเวลเราก็จะขึ้นได้เร็วไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ